สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ซอยแก้วอินค่ะ กำลังเดินทางไปที่หมู่บ้านพฤกษา ยี่สิบหก ค่ะ เข้ามาในซอยแก้วอินประมาณ สาม กิโลนะคะ จะอยู่ทางด้านขวามือค่ะ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในโครงการนะคะ ถนนกว้างค่ะ บ้านของเรานะคะจะอยู่กันที่ซอยเก้าค่ะ ซอยเก้าก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ อ่า เดี๋ยวเข้ามาในซอยแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสภาพแวดล้อมภายในซอยบ้านของเราค่ะ จะอยู่ด้านมุมในนะคะ นี่จะเป็นหน้าบ้านของเราค่ะ จะเป็นรอบๆบริเวณหน้าบ้านนะคะ สภาพแวดล้อมดีค่ะที่นี่ พื้นที่หลังนี้นะคะ ก็อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง วา สามห้องนอน สองห้องน้ำค่ะ โรงรถปูกระเบื้องสีเทานะคะ ดูสะอาดตาค่ะ แล้วก็ด้านหน้าบ้านนะคะ มีพื้นที่ใช้สอยตรงนี้ เจ้าของบ้านก็ปูกระเบื้องไว้ให้เรียบร้อยแล้ว สามารถนั่งเล่นทำกิจกรรมตอนเย็นได้เลยค่ะ ภายในตัวบ้านนะคะ ต้องบอกว่ากว้างมากค่ะ หลังนี้เจ้าของได้รีโนเวทไปบ้างแล้วนะคะ ตัวพื้นเปลี่ยนใหม่นะคะ ฝ้าทำให้ใหม่ค่ะ พื้นเปลี่ยนเป็นแกรนิโตไซส์ หกสิบคูณหกสิบ นะคะ บ้านติดเหล็กดัดแล้วทั้งหลังเลยค่ะ บริเวณห้องครัวนะคะ ก็ต่อเติมไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่มีทรุดไม่มีร้าวเลยค่ะ แค่ห้องครัวนะคะก็คุ้มแล้ว เพราะว่าการต่อเติมส่วนนี้นะคะ น่าจะลงทุนประมาณหลักแสนได้เลยค่ะ ตากผ้าบริเวณนี้ได้เลยนะคะ มีพื้นที่เหลือๆเยอะมากเลยค่ะ คุ้มจริงๆค่ะหลังนี้ สภาพห้องน้ำนะคะ เป็นตามสภาพที่พร้อมใช้งานค่ะ ไม่ต้องปรับปรุงใดๆเลยค่ะ บันไดนะคะ กว้างค่ะ เป็นบันไดไม้นะคะ สภาพดีมากค่ะ พื้นห้องนอนนะคะ จะเป็นปาเก้นะคะ อันนี้จะเป็นห้องมาสเตอร์นะคะ ก็มีเหล็กดัดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ห้องนี้นะคะก็จะไม่ชนใครนะคะ ห้องนอนที่สองค่ะ วางไซส์เตียงประมาณสักห้าฟุตได้เลยค่ะ มีเหล็กดัดไว้ให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือๆวางตู้เสื้อผ้าได้ค่ะ บ้านสภาพใหม่มากค่ะ มีการเก็บสีแล้วทั้งหลังเลยนะคะ ห้องนอนสุดท้ายนะคะ ตรงนี้ก็วางเตียงไซส์ห้าฟุตได้เลยค่ะ มีเหล็กดัด ผ้าม่านไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝ้าทุกห้องนอนไม่มีรอยรั่วน้ำซึมเลยค่ะ ห้องน้ำนะคะ มีการเปลี่ยนพื้นให้ใหม่ค่ะ สภาพดีค่ะ แทบไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลย อาจจะเปลี่ยนในเรื่องของตัวชักโครกอย่างเดียวก็ได้ค่ะ ตรงนี้ก็ประมาณสัก สองพัน กว่าบาทนะคะ